แล้วอ่ะอ่ะ
อ่ะหนึ่งโอ้สวัสดีค่ะ
พลิกให้ดูหน่อย
พบกับช่องเตตัสแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีครับ คลิปนี้ป๊าป๊ากับพี่เตตัสหิวข้าว แต่ว่าไม่อยากทอดเองอ่ะ อยากให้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 พี่เมย์เขาทอดให้กินอ่ะอยากจะชิม อยากจะชิมดูว่าฝีมือพี่เมย์เป็นยังไง จะทอดไข่เจียวให้กินนี่อร่อยไหม
เออ
จะรอดไหมเดี๋ยวพี่เมย์เขาเตรียมเลย
อยากจะโม้แล้ว ปกติไปแบบไม่สี่เรื่อง นี่นะคะ คุณป๊าป๊ากับคุณน้องใช่ไหมจะกินไข่เจียวมีใช่ไหมคะ
อ่ะมีอะไรมั่ง
อ่ะสิ่งอ่ะสิ่งแรกที่เรามีก็ต้องไข่
อ่ะ
แต่ปัญหาคือตอกยังไงก่อน เออให้ คือแบบถ้าไข่แดงแตกนี่คือ fail เลยนะเอาดีๆ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูดิอ่ะแล้วตักข้าวรอเดี๋ยวป๊าป๊าตักข้าวรอ
ได้แล้วจ้า
เฮ้ย ลูกแรกก็สวยแล้วอ่ะแม่ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะเรารูปต่อไปนะก็คงเป็นการตัดสินเลยนะว่าเราแบบ
แม่ไป
แบบว่าคนชอบทำกับข้าวจริงหรือเปล่า
ลูกที่สองก็ผ่านค่ะ
แม่ไม่ทำได้แล้วนะนี่แม่สอนต่อใครอะแต่สิ่งสิ่งต่อไปนะคะ ก็เป็นการปรุงนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆนะคะ อร่อยก็ไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับผงนัว
เคยทำให้ใครกินไหมอยากจะรู้
อ้าวก็ถามว่าเคยทำไหมเคยทำนะแม่ลงช่องเฮฮาทีวีก็เคยแล้วแล้วก็คือเคยทำกินเองบ้างแต่ว่า ครั้งล่าสุดที่หนูทำเลยนะ อันนี้หนูพูดตรงๆไม่ไม่ไม่ซุงแหละนะ ก็คือพูดตรงๆเลยนะ คือตั้งกระทะเอาไว้ แล้วก็เทน้ำมัน แล้วก็เปิดไฟเอาไว้ใช่ไหมพี่เออแล้วก็คือ ก็ป๊ากับแม่อะสอนไว้ว่า ถ้าเกิดน้ำมันอ่ะมันร้อนอ่ะ มันจะเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันไม่เดือดด้วยพี่ หนูรอจนไฟมันลุกอ่ะ <laughs> แล้วป๊ากับแม่ก็ตกใจหมดเลยเว้ย อันนี้คือเรื่องจริงแล้วคือเมย์ก็ไม่ทำอีกเลย แล้วต่อมาอันนี้ก็คือน่าจะเป็นอุ้ยอันนี้ก็คือผงแห่งความอร่อยอาใส่ไปนิดนึง เดี๋ยวเป็นพระกันหมด
พี่ตาจะอร่อยไหม
หัวโลน
น่าจะใช้ได้ปะ
แต่พี่นันอยากกินไหมครับ
อ่ะกินนะ
อยากกิน
เพื่อความหอมนะคะ
อ่ะ กันนะ
เราจะใส่น้ำปลาไปนิดนึง
อืมน้ำปลาเข้ามาเออ
พอพอพอเดี๋ยวเค็มเกินอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่สูตรของทางบ้านค่ะอันนี้ก็เป็นแบบว่าทริคเล็ก ๆนะคะ
กินผ่านนะ
กินผ่านแม่แม่
โอ้ยเสียงได้อยู่
กินตด
ตดเฉยอะ
กินตดอ่ะน้อง ก่อนสิอ้าว
ว้าว
เป็นอะไรอ่ะคุณน้อง เป็นลมเลยเหรอ
ใช่
ที่ทำอร่อยจนเป็นลมเลยเหรอ เอ้ยแต่ทำไมมันไม่
เอาดีๆ
อ่ะน้องชิมก่อนว่าผ่านหรือเปล่า
ไม่เอาเนี่ย
เอาดีๆ รอดไหมเนี่ย
ไม่ อันนี้เจียวไม่เท่าไหร่พี่แล้วตอนทอดอ่ะ
อ๋อ อ่าเดี๋ยวตั้งกระทะให้ อ่าเดี๋ยวเอาตั้งกระทะให้
อ่ามีลูกมือนะคะ วันนี้
ตั้งกระทะให้อ่ะ
ไม่ประเด็นคือทอดทอดทอดตอนทอดไม่เท่าไหร่คือถ้ากลับมาแล้วแบบ
เออแล้ว
คือการกลับแล้วมันแบบ มันไม่เป็นวงกลมอ่ะมันทำทำให้เราแบบไม่อยากกินแล้วนะ
ป๊าป๊าเอากระทะใหญ่ๆนะเดี๋ยวว่าพี่เมย์ต้องทำหก
ไม่หนูทำอย่างนี้
โอ้ดูท่าสิเอาหายไปแล้วไข่
อ้าวไม่ได้เอาติดอยู่บนเพดานไม่น่าใช่นะแม่
เจ้ารู้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราต้องเจียวนะคะ คือทริคของเขานะเขาก็อยากจะแบบว่าให้เจียวเป็นฟองเยอะๆนะคะ เหมือนบูด ก็คือถ้าเหมือนบูดกูกินได้เลยนะอร่อย
พอป่ะ
อันเนี้ยคือ
น้ำมันพอป่ะ
อันบอ
อ่า
อันเนี้ยคือต้องรอให้มันเป็นแบบว่าพูดพูดพูดก่อนใช่ไหม
อ๋อ ที่แม่บอกว่าถ้าพูดพูดนี่คือ
อ่าน้ำมันสุกใช่
เดือดใช้ได้เลย
แต่ว่าวันนั้นมันไม่ปูดไงพี่
แม่สายรู้แม่รู้จะ
แล้วคือไฟลุกเลย อันนี้ลุกจริง ๆ
เข้าใจเป็นผัดบุ้งไฟแดงหรือเปล่าไอ้ไฟ
อ่ะ คือเป็นขั้นตอนพีชีพแล้วนะ
พร้อมนะ อ่ะ
อุ้ยหนูกูวิ่งไม่ทันอ่ะ
ฮะ
ยังไม่นับนับหนึ่งถึงสิบ
เอาเลยนะ หนึ่งสอง
เร็วๆ
เฉย
อยู่ข้าวแล้ว
อ้าวมันไม่ร้อนเหรอ
เฮ้ยอย่างเงี้ยกำลังดี
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อันเนี้ยกำลังดี
ไปแล้วแล้วดูค่ะอุ้ยมันดูแบบว่ากลมๆอ่ะ
ไข่เวลาเขาใส่ต้องใส่ตอน
อย่างนี้เหรอ
ตอนเออ
อ่า เราก็พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนูก็แบบไม่ค่อยได้อยากทำกับข้าวเท่าไหร่
ก็นี่แหละที่ไม่ได้ทำแหละก็อยากให้ลองทำไง
เออ
เร็วๆจะรอดไหม
แม่ดู
เร็วๆอยู่ข้าวแล้วป๊าป๊ากับพี่เตตัสอยู่
อ่ะ
พี่ตาหิวข้าวยังครับ
ข้าวแล้วเร็ว
เอาไปซดก่อนเลย
หิวข้าวแล้วครับ หิวข้าวแล้วรอก่อน
ต้องน้องจะลองชิมก่อนไหม คุณน้อง
ๆชิมแบบไหนแบบเนี้ยนะ
เออ
ไข่เจียวนี่คนเป็น
เดี๋ยวนะทำไมมันไม่เจียวอ่ะ
ไข่ข้นนะ
ทำไมมันไม่เจียวอ่ะ อันนี้พูดตรงๆ
อ่ะ
ทำไมมันไม่เจียวอ่ะ
เออเออ
ทำไม อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
เพื่อนๆดูพี่เมย์ทำเนี่ยครับ
เดี๋ยว
มีไข่เจียวไหม
อันนี้ไงไข่เจียวมีอยู่แค่นี้
อ่ะเล่นแกนให้เล่นแกนให้
เอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ หนูไม่เคยทำ
อืมอ้า
เดี๋ยวนะ
ว
อย่าเอาได้ไหมเหมือนตอนเด็ก เหมือนตอนเด็กแล้วเราทำอะไรผิดแล้วแบบคนอ้าวนี่คือร้องไห้แล้วนะ
อ้าวโดนกูตีแน่อย่างนี้เหรอ
เออ อ้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
นี่คือ
แม่สายน้ำหายเฉย
แล้วทำไมมันแบบว่าเนี่ย
เพื่อนๆดูพี่เมย์ทอดไข่
เฮ้ยเหนื่อยกันนะน่ะ
นี่แค่เมนูทอดไข่นะเพื่อน
ไม่เดี๋ยวนะ
เผื่อ EP หน้าทำอะไรอร่อยเดี๋ยวใครเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆอยากให้ให้พี่เมย์ทำอะไรแบบว่ากับข้าวอะไรให้ป๊าป๊ากับพี่เตตัสกินคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวถ้าไหนที่พี่เมย์ทำได้เดี๋ยวทำให้ดูแต่วันนี้เอาไข่ให้รอดก่อนไข่เจียวให้รอดก่อนละ
ให้คุณ
พี่เมย์ไข่เจียวจะรอดไหม
ไปมาเหมือนข้าวผัดนะ ถ้าใส่ข้าว
เฮ้ยไม่เดี๋ยวนะทำไมไข่มันเป็นอย่างเงี้ยพี่
ไหน
มันแบบมันไม่มัน
เป็นเพราะไข่
มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
เป็นเพราะไข่นะ ไม่น่าใช่เป็นเพราะกระทะแหละใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
อันนี้อันไม่เดี๋ยว
กระทะมันไม่ดีอะเนาะ
เอาเหรอจำจริงอ่ะไข่ก็คือไม่ได้แล้วนะตั้งแต่ต่อก็คือไม่ได้ลูกแล้วนะตะหลิวก็ไม่ได้กระทะก็ยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่
อ๋อ น้ำมันน้อยไปปะใส่น้ำมันหน่อยไหม
ต้องใส่อีกเหรอพี่
อ่าใส่หน่อยนึงติดกระทะนิดเดียวอ่ะช่วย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 อ่ะ
พอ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนๆแล้วคือ
โอ้เป็นลบเป็นล่างอยู่นะ
อันนี้มาสเตอร์เชฟปะเนี่ย
ได้ยัง
เหลืออีก เหลือเวลาอีก
พลิกแล้วจะพลิกแล้วอ่ะอ่ะ
อ่ะหนึ่งโอ้
พลิกให้ดูหน่อย
เดี๋ยวนะ
พลิกน่ารักว่ะ
ทำไม เอาจริงๆไหมเพื่อนๆ เมย์แนะนำนะคะ ซื้อกินยี่สิบสามสิบก็บอกป้าไป อุ้ยแต่ว่ามันกลมวันนี้มันกลมแต่ไข่สองฟองแบบว่ามันได้น้อยจังวะ
ไม่เหมือนไข่เจียวนะ ไม่ใส่ลองดูเลยใกล้ๆ
มันไข่ตุ๋น
เอากล้องดูใกล้
เอามา มันเป็นไข่อะไรคะ
เหมือนแพนเค้กอ่ะอะไรอ่ะ
เพื่อนๆคะให้กำลังใจหนูด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราเป็นไงบ้างคุณพี่
อ่า ก็ฟูขึ้นแล้วนะ
ใช่
ถือว่าได้ไหมได้ยังเนี่ยได้ยังเนี่ย
ได้แล้วพอแล้ว ไม่ถ้าพริกเยอะไปกว่านี้ก็คือขาดหมดนะพี่
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้
ใครจะกินก่อน คนทำก่อนหรือคนรอกิน
อ๋อ หนูคนทำไม่ต้องกิน
อ่ะ มา
ว้าย
อ่ะ มาลองชิมกัน
หนูด้วย
อ่าคนละช้อนอ่ะช้อนก็ละเนี่ย
จะฟอง
จะพีชีพเหรอคุณน้อง
ฟองเล็กก็มี
อ่ะ นี่นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะพี่ตามาดูป่ะ
หอ ม
มาพร้อมยัง
พี่ตั๊ด พี่ตั๊ดกินก่อนเลยไหม
อ่ะ
ได้ป๊าป๊า
อ่ะหรือคุณพ่อ
เดี๋ยวป๊าลองก่อนนะ ถ้ามีอะไรป๊าป๊าจะ
เป็นอะไรเป็นอะไรก็คือ
ใส่เตรียมน้ำรอเลย
มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่ตั้มเหงื่อแตกเลยเหรอ มันแบบยิ่งกว่าเหรอ
ไม่ได้ร้อนนะ มันเสี่ยง
นี่แล้วคือ คือคุณน้องเอาแก้วน้ำมาแล้วนะ
เอาแค่น้ำเตรียมเหรอครับ
ใช่เอาไว้เจ๊ร้านถึงน้ำเพื่อไข่จะมันติดอยู่ในคอ
อืมป๊าป๊าพูดไม่ออกเลยเหรอคะ
บอกว่าอร่อย
ไม่ร้อนเนี่ย ขอคอยที่ไอ้ทีเดียว
อ่าเออรสชาติยังไม่แบบยังไม่เท่าไหร่อันนี้อ่ะไปอีกทีนึงพี่ตา ดูหน้าดิ
อืมผ่านนะ
เอาแล้วพี่
พี่ตั๊ด
พี่เตพี่เตมาเร็ว มาชิม
เดี๋ยวให้น้องโฟกัสไป
ไม่ต้องไม่ต้องให้
ยามปลาเป่าให้
ต่อไปน้องเตตัสนะคะอ้าวกินไก่ค่ะ
เดี๋ยวนะชิม
เป็นไง
อร่อยไหมครับ
บอกบอกเพื่อนๆด้วย อร่อยป่ะ พี่เมย์ทำอร่อยป่ะ
อร่อย ว้า
ดูหน้าเมื่อกี้คือ
เฮ้ยแสดงว่าอร่อยผมนัวผมนัวช่วยคุณได้ แล้วตัวไม่กินเหรอ
อุ้ยหอมอ่ะหน้า
ดูดิเจ้าตัวไม่กล้ากินอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ หนูเพิ่งบอกว่าหนูกลัว
ลองลองชิมมาเจ้าตัวต้องลอง
อะไรนะคุณน็อตถ่ายแล้วเหรอ
ยังยัง
ยังเลย ยังไม่ได้เรียกเลย
เดี๋ยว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 เราก็
เผื่อถ้าอร่อยเออรอบหน้าได้ทำอ่า
ลองชิมนะคะ
เยอะๆดิ
อื ม
เยอะๆเยอะๆ
อ่าเยอะๆก็เยอะๆไว้
ไม่ได้
น้องใจตัดเอาแก้วน้ำมาเร็ว
เนี่ย
ร้อน
ร้อนมันร้อนอะแต่มันอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยนะว่าอร่อยนะ
โอ้ อร่อย
มันนุ่มๆอ่ะ
ก็กรอบๆเออแล้วมันมันไข่แบบนุ่มๆหน่อยกรอบๆสุกไม่ไม่สุกแต่แค่มันไม่กรอบ
มันเหมือนไม่สุก เอามีคนเอาน้ำมาให้กินแล้วครับ
อ๋อนี่เหรอ มันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่ามันแบบ
เอามันก็อร่อยอะค่ะน้อง
อืม อร่อย อร่อยอร่อย
อืมอย่างนี้
แต่อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ให้พี่เมย์ทอดไข่เจียวให้ป๊าป๊ากับน้องเตตัสกินนะครับ วันนี้ก็อร่อยมากนะครับผม ผ่านถือว่าผ่านถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเตตัสแฟมิลี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
ใช่แล้ว
ส่วนคลิปหน้าป๊าป๊าอาจจะหาผู้โชคดีทำกับข้าวให้เรากินอีกนะครับก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆนะ
อ่าฝากช่องเตตัสด้วยนะครับ
ไข่เจียว